โอ๊ยนี่เธอฉันรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมากๆเลยอะเมื่อวานไปเล่นกีฬามานะกินยาอะไรแล้วก็ยังไม่หายเลยอะ
เป็นอะไรมาอีกคนแล้วน่ะ
โอ้ยเนี่ยฉันไอมาเป็นอาทิตย์แล้วกินยาอะไรก็ยังไม่หายเลยอ่ะเธอพอมียาอะไรจะแนะนำให้ฉันบ้างไหม
ถ้าพวกเธอยังทานยาแล้วไม่หายใช่ไหม งั้นลองนี่ ยาสมุนไพรพื้นบ้านดู
มีด้วยเหรอ
มีสิของเขาดีจริงๆนะ ในสมัยก่อนมีการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคและบรรเทาอาการต่างๆ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาแบบชาวบ้าน โดยเก็บพืชสมุนไพรภายในบ้านมาตากแห้ง หรือตำให้ละเอียด เพื่อนำมาต้มดื่ม แต่ถ้าเป็นแบบผงก็สามารถที่จะทานได้ทันที ใช่ไหม ของเธอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช่ไหม งั้นลองนี่ ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ยาจุวะแผ่นดินหลวง ใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แล้วนี่ส่วนของเธอนะ ยาสมุนไพรพื้นบ้าน ยาแก้ไอรสมะนาว ใช้บรรเทาอาการไอและขับเสมหะ นี่จ้ะ
ขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เอองั้นพวกเรากลับก่อนนะ
อันนี้ของเธอนะจ๊ะอย่าลืม ไว้ว่างๆก็มาหากันได้นะ จ้า
จ้า